สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 17-30 มิถุนายนนะครับ ของชาวราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีมังกรทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีมังกรว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณเองก็พยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้ไปได้เรื่อยๆให้ไปได้ตลอดรอดฝั่งเพราะว่า เพราะคุณก็คาดหวังความสัมพันธ์นี้ให้เป็นรักระยะยาวแต่ว่าปัญหาต่างๆเนี่ยประดังประเดมาไม่หยุดเลยแล้วก็ ปัญหาต่างๆก็มาจากนิสัยเขาด้วยบางส่วนด้วยนะมันทำให้คุณค่อนข้างเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้มากๆเลยแต่คุณเองก็ยังไม่พร้อมปล่อยความสัมพันธ์นี้ยังอยากให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะครับแต่เขาเองก็ค่อนข้างทำตัวมีปัญหาเรื่อยๆเหมือนกันในอดีตที่ผ่านมา ช่วงปัจจุบันแหละเนาะ 16 มิถุนายนเนี่ยเป็นยังไงบ้างช่วงปัจจุบันเนี่ยนะครับ ถึงความสัมพันธ์มันดำเนินไปอยู่แต่เพียงแต่ว่าบางครั้งบางจังหวะคุณเองก็มองว่าเขาเองก็เหมือนเรียกอะไรนะ มีความลับนะมีความรักบางทีก็ทำเหมือนมาทำดีกับคุณแต่จริงๆทำดีเพื่อกลบเกลื่อนความผิดอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นคุณก็เหมือนรู้ทั้งรู้แต่ก็ต้องได้แต่หลับตาข้างหนึ่งอ่ะเพราะคุณเองก็ยังจับไม่ได้แล้วก็ประกอบกับเขาเองก็ยังทำดีคุณด้วยมันทำให้คุณเนี่ยมีความใจอ่อนกับเขาอยู่นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ เอามาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ คือคุณเองอะ มองว่าปัญหาต่างๆที่เข้ามาคุณก็เองก็พร้อมสู้พร้อมลุยเหมือนกันเนาะแล้วก็พร้อมที่จะคีปหรือพร้อมที่จะเก็บความสัมพันธ์ รักษาความสัมพันธ์รักษาคนคนนี้เอาไว้ <laughs> ไม่ยอมปล่อยเหมือนกันฉะนั้นแต่บางทีคุณก็รู้สึกว่าบางครั้งเราก็ต้องยอมหลับตาข้างหนึ่งนะรู้ทั้งรู้ว่าบางครั้งบางจังหวะเขาทำตัวไม่ดีนะครับก็ต้องได้แต่ทนแต่ถ้าเกิดอันไหนมากเกินไปคุณก็คิดว่าต้องว่าต้องกล่าวต้องเตือนด้วยเหมือนกัน แล้วเขาล่ะเขาคิด ยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้แหละว่าคุณค่อนข้างคาดหวังระยะยาวแต่บางครั้งบางจังหวะเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่า ไอ้ความสิ่งที่คุณให้มัน คุณให้กับเขามันมากเกินไปมันมากจนล้นจนเกินไปจนเขารู้สึกว่าอึดอัดรู้สึกว่าเหมือนไม่ค่อยอยากได้เหมือนที่ผ่านมาความรู้สึกเขาเนี่ยค่อนข้างรู้สึกมันเหมือนมันอึดอัดพออึดอัดมากๆเนี่ยเขารู้สึกว่ามันไม่ค่อยอยากได้แล้วไอ้ความสัมพันธ์แบบนี้นะแล้วก็ค่อนข้างรู้สึกมองคุณเปลี่ยนไปในระดับหนึ่งด้วยซ้ำนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 มิถุนายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 มิถุนายนนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีมังกรบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู 17 ถึง 23 มิถุนายนกันเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง 17 ถึง 23 มิถุนายนช่วงนี้คุณเองก็เหมือนเดิมเฝ้าดูความสัมพันธ์แล้วก็ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้มันตลอดรอดฝั่งไปอยู่แต่เขาเองค่อนข้างมีความอึดอัดและความเบื่อหน่ายมากๆเลยกับข้อกำหนดหรือสิ่งที่คุณห้ามปรามเอาไว้ค่อนข้างเบื่อแต่คุณเองก็ไม่สนใจนะคุณเองก็พยายามทำดีกับเขาไปต่อไปเรื่อยๆนะครับนะแล้วคุณเองก็รู้ว่าเขาค่อนข้างเบื่อคุณด้วยเหมือนกันในช่วงนี้เพราะเขาจะดูนิ่งๆเซ็งๆเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ 17 ถึง 23 24 ถึง 30 มิถุนายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้คุณเองก็รู้สึกไว้วางใจมากขึ้นนะครับแต่เพียงแต่ว่าก็ยังตามดูตามสืบตามส่อง บางท่านบางคนเนี่ยคุณก็ไปตามสืบข่าวจากคนรอบๆตัวเขาด้วยอันนี้บางคนเนาะไม่ใช่ทุกคนนะครับว่าเขาไปทำตัวไม่ดีหรือเปล่าแต่ช่วงนี้เขาค่อนข้างมีความลับกับคุณค่อนข้างเยอะเหมือนกันเหมือนช่วงนี้เขาจะมีอะไรในใจค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับมีเรื่องต้องคิดมีเรื่องต้องวิเคราะห์ไต่ตรองมากๆแล้วก็ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเขาก็เอาไปคิดไตร่ตรองด้วยเหมือนกันว่าไอ้ความสัมพันธ์นี้มันจะไปรอดหรือเปล่าวะนะครับเขาค่อนข้างรู้สึกไม่แน่เริ่มไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้แล้วมันจะสามารถไปตลอดรอดฝั่งถ้าคุณยังทำนิสัยแบบนี้อยู่ หรือทำพฤติกรรมแบบนี้อยู่นะครับ ส่วนคุณเองอ่ะก็ไม่ได้สนใจก็ยังทำตัวเหมือนเดิม ทุกอย่างที่ผ่านมานะครับนะ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีมังกรไปแค่นี้นะครับ ชาวราศีมังกรท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีจ้า